สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพรรณ รสหอม รหัส 050 ชั้นปีที่ 2 หมู่ 2 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำโจทย์นะคะ เรื่องระบบจำนวนนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับโจทย์นะคะก็มีอยู่ว่าสำหรับ x และ y นะคะ เป็นจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับ 0 นะคะกำหนดให้ x ดอกจัน y จะเท่ากับ x y ส่วนด้วย x บวก y เมื่อ x บวก y ไม่เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็ x ดอกจัน y จะเท่ากับ 0 เมื่อ x บวก y เท่ากับ 0 นะคะ ถ้า a b และ c นะคะ เป็นจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับ 0 นะคะ โดยที่ a ดอกจัน b เท่ากับ 1 a ดอกจัน c เท่ากับ 2 แล้วก็ b ดอกจัน c นะคะ เท่ากับ 3 ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำวิธีทำกันเลยนะคะ แล้วค่อยมาเช็คช้อยทีหลังนะคะ ก็จะได้ว่า a ดอกจัน b เท่ากับ 1 นะคะ ซึ่งมันก็จะเข้ากับเงื่อนไขแรกนะคะ เราก็จะได้เป็น a b ส่วนด้วย a บวก b นะคะ เท่ากับ 1 นะคะ พอจากนั้นแล้วเราก็มาย้ายข้างนะคะ ก็จะเป็น ab เท่ากับ a บวก b นะคะ จากนั้นเราก็นำ 1 ส่วน ab นะคะ คูณ ตลอดสมการนะคะ แล้วก็จะได้เป็น ab ส่วนด้วย ab ก็จะเท่ากับ a บวก b ส่วนด้วย ab นะคะ แล้วก็จากนั้นแล้วก็จะได้เท่ากับเป็น 1 เท่ากับ อันนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน b บวก 1 ส่วน a นะคะ โดยส่วนเนี้ยนี่ที่เราได้นะคะ เราจะให้เป็นสมการที่ 1 นะคะ ต่อไปเราก็จะทำตัวต่อไปเลยนะคะ โดยก็คือ a ดอกจัน c เท่ากับ 2 นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย แล้วมันก็คือสอดคล้องกับเงื่อนไขแรกนะคะ เราก็จะได้เป็น ac ส่วนด้วย a บวก c นะคะ เท่ากับ 2 นะคะ เราก็ย้ายข้างไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ac เท่ากับ 2a บวก 2c นะคะ แล้วจากนั้นเราก็นำ 1 ส่วน ac คูณ ตลอดสมการนะคะ พอจากนั้นปุ๊บเราก็จะได้เป็น AC ส่วนด้วย AC นะคะ แล้วก็เท่ากับ 2A บวก 2C นะคะ ส่วนด้วย AC นะคะ จากนั้นเราก็จะได้เป็น 1 เท่ากับนะคะ 2 ส่วน c บวกด้วย 2 ส่วน a ค่ะ อันนี้เราก็จะให้มันเป็น อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 2 นะคะ ต่อไปเราก็ไปทำตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือทำในทำนองเดียวกันนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นตัวสุดท้ายก็คือ b ดอกจัน c ใช่ไหมคะ แล้วมันเท่ากับ 3 เราก็ทำในทำนองเดียวกัน ซึ่งมันตรงกับเงื่อนไขแรกเหมือนเดิมเลย ก็จะได้เป็น b คูณ c ส่วนด้วย b บวก c นะคะ เท่ากับ 3เราก็ย้ายข้างปกติเลยนะคะ ก็จะเป็น bc เท่ากับ 3b บวก 3c นะคะ จากนั้นเราก็นำ bc นะคะ คูณ ตลอดสมการ นะคะ เราก็จะได้เป็น bc ส่วนด้วย bc เท่ากับ 3b บวก 3c นะคะ ส่วนด้วย bc นะคะ แล้วเราก็จะได้ เท่ากับ 1 นะคะ เท่ากับ 3c 3 ส่วน c นะคะ บวกด้วย 3 ส่วน b นะคะ อันนี้ก็เราก็จะให้เป็น สมการที่ 3 นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการแก้ระบบสมการกันนะคะ แล้วก็จะได้นะคะ จากที่เราหาได้ 3 ตัวแล้วนะคะ เราก็จะได้ สมการแรกเลยก็จะเป็น 1 เท่ากับ 1 ส่วน b บวกด้วย 1 ส่วน a นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 1 นะคะ สมการที่ 2 ก็ เราก็จะดึง 2 ออกมานะคะ มันก็จะได้เป็น 1 ส่วน 2 เท่ากับ 1 ส่วน c บวกด้วย 1 ส่วน a นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 2 นะคะ แล้วก็สมการที่ 3 ก็คือ 1 เท่ากับ 3 ส่วน c บวกด้วย 3 ส่วน b นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 3 นะคะ จากที่เรา ได้ทั้ง 3 สมการแล้วนะคะ เราก็จะมาทำให้เหลือแค่ตัวแปรเดียวนะคะ เพื่อหา ค่าของสมการนะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ จาก สมการที่ 1 นะคะ ก็คือ 1 เท่ากับ 1 ส่วนด้วย b บวก 1 ส่วนด้วย a นะคะ เราก็จะย้ายข้างนะคะ ก็จะเป็น 1 ลบด้วย 1 ส่วน a นะคะ ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน b ค่ะ แล้วก็จาก สมการที่ 2 นะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลยจาก 1 ส่วน 2 เท่ากับ 1 ส่วน c บวก 1 ส่วน a นะคะ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 2 ลบ 1 ส่วน a นะคะ เท่ากับ 1 ส่วน c นะคะ ซึ่งเราก็จะได้มาทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เราก็จะนำทั้งสองนี้นะคะ ก็คือไปแทนในสมการที่ 3 นะคะ แทนใน 3 นะคะ โดยสมการที่ 3 ก็คือ 1 เท่ากับ 3 ส่วน c บวกด้วย 3 ส่วน b นะคะ จากนั้นเราก็จะดึงตัวร่วมนะคะ ก็คือ 3 เท่ากับ 1 ส่วน c นะคะ บวกด้วย 1 ส่วน b นะคะ แล้วเราก็ทำการแทนค่าเลยนะคะ จากที่เราหาได้จากข้างบนเนาะ เราก็จะได้เป็นเท่ากับ 1 เท่ากับ 3วงเล็บเปิดค่าของ 1 ส่วน c ก็คือมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2 ลบ 1 ส่วน a นะคะ แล้วก็บวกด้วยค่าของ 1 ส่วน b ก็คือ 1 ลบด้วย 1 ส่วน a นะคะ จากนั้นเราก็ทำการคำนวณเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น 1 เท่ากับ 3 เนาะ คูณด้วย 3 ส่วน 2 ลบด้วย 2 ส่วนด้วย a นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำ เราจะนำ 1 ส่วน 3 นะคะ คูณ ตลอดสมการนะคะ เราก็จะได้เป็น 1 ส่วน 3 นะคะ เท่ากับ 3 ส่วน 2 ลบด้วย 2 ส่วน a นะคะ เพราะว่าเราคูณตลอดสมการแล้ว 3 ก็จะตัด 3 3 ข้างหน้าก็จะหายไปนั่นเองค่ะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ย้ายข้างหา a เลยนะคะ เราก็จะได้เป็น 2 ส่วน a มันก็จะเท่ากับเป็น 3 ส่วน 2 ลบ 1 ส่วน 3 นะคะ ซึ่ง a เนี่ยก็จะเท่ากับ 2 คูณด้วย 6 ส่วนด้วย 7 ค่ะ ก็เลยได้เท่ากับ 12 ส่วน 7 นั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบค่าของ a แล้วนะคะ เราก็จะนำค่าของ a นะคะ ไปแทนในสมการนี้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า จากนะคะ 1 ส่วน b เท่ากับ 1 ลบ 1 ส่วน a นะคะ ก็จะได้ แล้วก็จะนำแบบแทนค่าเนาะ a เท่ากับ 12 ส่วน 7 นะคะ จะได้ 1 ส่วน b เท่ากับ 1 ลบด้วย 1 ส่วนด้วย 12 ส่วน 7 นะคะ ซึ่งมันก็จะเท่ากับ 1 ลบด้วย 7 ส่วน 12 นะคะ แล้วก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 5 ส่วน 12 นะคะ อันนี้ก็คือ 1 ส่วน b ก็จะเท่ากับ 5 ส่วน 12 ดังนั้น b เฉยๆ ก็เลยได้เท่ากับ 12 ส่วน 5 นั่นเองค่ะ อันนี้เราก็จะทราบค่า b แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ นำ ค่าของ a นะคะนำค่าของ a ไปแทนในสมการนี้อีกนะคะ เพื่อหาค่าของ c ออกมาอีกเนาะเราก็จะได้เป็น จาก1 ส่วน c นะคะ เท่ากับ 1 ส่วน 2 ลบด้วย 1 ส่วน a นะคะ แล้วเราก็ แทนค่านะคะ a เท่ากับ 12 ส่วน 7 นะคะ จะได้1 ส่วน c นะคะ เท่ากับ 1 ส่วน 2 ลบด้วย 1 ส่วน 12 ส่วน 7 นะคะ ซึ่งจะเท่ากับ 1 ส่วน 2 ลบด้วย 7 ส่วน 12 นะคะ อันนี้ก็คือ 1 ส่วน c เนาะ ซึ่งมันก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ ลบ 1 ส่วน 12 นะคะ ดังนั้นค่า c เฉยๆ ก็เลยได้เท่ากับลบ 12 นั่นเองค่ะ จากที่เราหามาเนาะ เราก็จะทราบค่า a ว่าค่า a ดังนั้นนะคะ ค่า a เท่ากับเท่าไหร่นะ 12 ส่วน 7 แล้วก็ค่า b เท่ากับ 12 ส่วน 5 แล้วก็ค่า c นะคะ ค่า c จะเท่ากับลบ 12 นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ค่าเนี้ย ค่า b นะคะ ก็คือมากที่สุด นะคะ ค่า a ก็คืออยู่ที่กลางนะคะ มันเป็นค่ากลางก็คือแบบไม่ติดลบเนาะ ก็คือมันจะน้อยกว่า b นะคะ แล้วก็ค่า c นะคะ สุดท้ายก็คือมันติดลบ 12 ก็คือเป็นค่าที่น้อย ที่สุดนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า A มากกว่า C แต่น้อยกว่า B นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำตอบแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาดูช้อยกันเลยว่า A มากกว่า C น้อยกว่า B ตรงกับช้อยไหนนะคะ ซึ่ง เมื่อเรามาดูช้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่า ตรงกับช้อย E นะคะนี่ข้อนี้แสดงว่าข้อนี้ถูกนะคะ
แม้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง พอที่จะเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมไปฝึกทำด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย